สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่นะครับวันนี้แม่ครูก็ได้พาพวกเรามา เยี่ยมสักการะองค์พ่อปู่ อนันตนาคราชนะครับ ซึ่งท่านประดิษฐานอยู่ที่ อำเภอปากชมนะครับนี่นะครับ จังหวัดเลยนะครับ มาวันนี้ก็ มาเยี่ยมเยียนและสักการะเคารพบูชาองค์พ่อปู่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นพ่อปู่สังเกตท้องฟ้านะครับนี่นะครับ วันนี้มีเมฆเป็นแปลกๆนะครับ นี่นะครับ องค์ปู่ท่านก็ประดิษฐาน ท่านจะหันหน้าลงไปที่แม่น้ำโขงนะครับนี่นะครับ ชาวบ้านแถวนี้ว่าใครมาขออะไรก็ได้รับพรประสบความสำเร็จทั่วหน้ากันทุกคนนะครับนี่นะครับ องค์พ่อปู่ท่านก็สวยงามนะครับ องค์ใหญ่สวยงามนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม แม่ครูกันเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราติดตามแม่ครูขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็จะมองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นทิวทัศน์ ฝั่งลาวนะครับ จะเป็นภูเขาฝั่งลาวนะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่ปู่อนันตะท่าน จะหันหน้าลงไป ทางแม่น้ำโขง นี่นะครับ ก็บรรยากาศสวยงามนะครับยามเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับนี่นะครับ ท้องฟ้าเมฆก็จะเป็นแฉกๆนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นเจ้าปู่ ปู่อนันตนาคราชนะครับ นี่ครับ องค์ใหญ่มากนะครับ สูงประมาณ 10 เมตรนะครับ นี่นะครับหลังจากที่แม่ครูไหว้ขอพร กับองค์เจ้าปู่อนันตนาคราชแล้วแม่ครูก็ได้เดิน ทางกลับที่พักนะครับนี่นะครับ เดินเลาะริม ตาม แม่น้ำโขงครับนี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ฝั่งภูเขาที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับ จะเป็นฝั่งลาวนะครับนี่นะครับ เป็นภูเขาประเทศลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ จุดตรงนี้ก็คืออำเภอปากชม นี่นะครับ มีเกาะแก่ง ตามริมแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็เที่ยวได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้แม่ครูอาจจะ เล่าเรื่องราว ที่แม่ครูสัมผัสได้ ตามริมแม่น้ำโขงแต่ละที่แต่ละแห่งนะก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็น สวยงามนะครับ แนวทิวเขา ยาวนะครับ ฝั่งประเทศลาวนะครับนะครับ ตะวันลับขอบฟ้านะครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะครับไม่เคยได้มาสัมผัส บรรยากาศ แถวริมฝั่งโขงนะครับก็ แอดมินก็จะถ่ายไปให้ดูนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราขอโชคขอลาภมาหลายวันแล้ววันนี้ก็ดูบรรยากาศสบายๆนะครับเดี๋ยว ครับไปดู กับแม่ครูกันเลยครับตอนนี้แม่ครูก็นั่งอยู่ข้างล่างครับ นี่นะครับหลังจากแม่ครูพาพวกเรา ไปชมวิวทิวทัศน์แล้ว แม่ครูก็ไปลุ้นโชคนะครับแล้วก็แม่ครูได้โชค3ตัวตรงนะครับวันนี้นี่ครับสวัสดีครับแม่ครูครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครได้ดูไลฟ์สดที่แม่ครูYouTube ที่แม่ครูลง 642 ขอลาวพัฒนา 3 ตัวตรงค่ะลูกวันนี้สำหรับวันนี้แม่ครูก็ได้รับเงินแสนจากปู่นะคะ แม่ครูก็ดีใจมากค่ะ ตอนบ่ายแม่ครูมาขอท่านว่าขอ ตัวเลขในตอนเย็น นั่นก็คือหวยต่างประเทศ แล้ว เมื่อเวลาไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ หวยได้ออกนะคะ 3 ตัวตรงคือ 642 นะคะ แล้วแม่ครูก็ได้ถูกนะคะ 642 ตรงๆเลยค่ะ ลูกจ๋าได้รับเงินแสนนะคะ วันนี้ดีใจมากมาขอบพระคุณปู่ก่อน แล้วพรุ่งนี้แม่ครูก็จะมาแก้บนค่ะ
นี่นะครับวันนี้แม่ครูก็ได้มาจุดธูปบอกปู่ก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้แม่ครูจะมาแก้บนนะครับ นี่นะครับ642นะครับ สำหรับหวยต่างประเทศนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวย
ติดตาม
ด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้
อายาโตสีสุ
ติดตาม ตัวเลขต่างประเทศ
ราช
หรือว่าตัวเลขมงคลตอนเย็น
พิราช สุขโต
กับแม่ครูแอ๊วนะครับ
อายา
อย่าลืมกดติดตาม
โต สีสุโธนาคราช
กดกระดิ่งไว้นะครับพรุ่งนี้
เทียนพิราช
เพื่อจะรับ
สุขโต
การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับ
อายานาโคสีสุโธนาคราช
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เทียนพิราช สุขโต